นวัตกรรมใหม่ของแฟชั่นเครื่องหนัง ที่ได้ดีไซน์เทคโนโลยี แอล ซี ดี Lighting ยู วี Tester มาผสมผสานลงในผลิตภัณฑ์เครื่องหนังแฟชั่นได้อย่างลงตัวก่อกำเนิดเป็นผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ BoSoCute ที่จะเป็นเครื่องประดับแฟชั่นที่บ่งบอกไลฟ์สไตล์ความเป็นส่วนตัวทันสมัยไฮเทคในตัวคุณ ได้รับรางวัล First Prize Award Creative Economy และยังได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมงาน เอส เอ็ม อี Innovation Showcase ณ ประเทศมาเลเซีย สอง ปีซ้อน บริษัท KK INTERBRAND เราพร้อมที่จะเป็นผู้นำด้านเครื่องหนังแฟชั่นไทยก้าวสู่ตลาดโลก
ได้รับรางวัล First Prize Award Creative Economy Branding จากกระทรวงพาณิชย์ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทอง จากสำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติ และสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนา หรือ ไอ ที ดี ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนประเทศไทยจาก สสว และ เอส เอ็ม อี Corporation Malaysia ให้เข้าร่วมงานโชว์นวัตกรรมและแสดงสินค้าในงาน เอส เอ็ม อี Innovation Showcase สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสาม ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย สาม ปีซ้อน ได้รับคัดเลือกเป็น หนึ่งในสิบ ของผู้ประกอบการที่เป็นต้นแบบนวัตกรรมทางธุรกิจการค้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากกระทรวงพาณิชย์ ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนประเทศไทย หนึ่งในสิบ รายของผู้ประกอบการโครงการต้นแบบตัวแทนการค้าสู่ตลาดสากล ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งได้เดินทางไปทำ Business Matching ที่ประเทศจีนโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย นอกจากนั้นยังได้รับเชิญจากสื่อสารมวลชน ทั้งโทรทัศน์ วิทยุ หนังสือพิมพ์ และนิตยสารต่างๆ ในการไปบรรยายถึงประสบการณ์การทำธุรกิจ และการสร้างแรงบันดาลใจ ให้กำลังใจกับผู้ประกอบการ และประชาชนทั่วไปโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย หากรายการใดให้ส่วนของค่าวิทยากรหรือแขกรับเชิญ ผมจะให้ทางรายการนำไปบริจาคเพื่อช่วยองค์กรบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะที่ไม่แสวงผลกำไร และทางบริษัทเองก็ได้มีการทำ ซี เอส อาร์ ไปยังองค์กรบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะอยู่สม่ำเสมอ ขอบคุณครับ